อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นหมูห่อสาหร่ายนะคะ หรือว่าขนมจีบหมูนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าติ่มซำหมูก็ได้นะคะ วันนี้เราก็จะทานคู่กับผักสลัดนะคะ ผักชี พร้อมแจกสูตรจิ๊กโฉ่วคีโตด้วยนะคะ หมูห่อสาหร่ายหรือว่าขนมจีบหมูนะคะ ก็จะวางด้านบนนะคะ ด้วยไข่เค็มนะคะ ก็จะมีความ มันนะคะ เพิ่มความอร่อยเข้าไปด้วยนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะสำหรับเมนูหมูห่อสาหร่ายนะคะ หรือว่าขนมจีบหมูในแบบฉบับคีโตนะคะ ส่วนผสมแรกก็จะเป็นหมูสับนะคะ ติดมัน เราก็จะใส่3เกลอนะคะ 3เกลอตัวนี้ก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ โขลกรวมกันใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการปรุงรสนะคะ โดยใช้ น้ำมันงานะคะ น้ำมันงาตัวนี้ก็ให้เพื่อนๆเลือกดีๆนะคะ ให้เลือกที่เป็นน้ำมันงา 100% นะคะ ส่วนประกอบนะคะ น้ำมันงา 100% ดูที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันพืชผสมนะคะ พวกน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ อย่างนั้นอะไม่เอานะคะ เราก็จะใส่น้ำมันงาลงไป ซีอิ๊วขาวนะคะ ถัดไปก็จะเป็นอิริทริทอลนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะหมักทิ้งเอาไว้นะคะ อย่างน้อยนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าให้ดีก็หมักข้ามคืนก็ได้นะคะ สำหรับสาหร่ายนะคะ ที่ใช้ห่อนะคะ เราก็จะใช้สาหร่าย ที่เป็นสาหร่าย 100% นะคะ ถ้าเราดูส่วนผสมเนี้ยคือเป็นสาหร่ายทะเล 100% นะคะ ที่เขาเอาไว้สำหรับทำข้าวห่อซูชิอะไรพวกนี้นะคะ ก็เอามาใช้ได้ ก็มีหลายยี่ห้อนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่แมคโครนะคะ ก็จะเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาห่อหมูกันค่ะ หลังจากที่เราหมักหมูครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมซอยนะคะ ลงไปเลย จากนั้นนะคะก็ทำการคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน พอเราคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาห่อสาหร่ายกันค่ะ สาหร่ายนะคะ ก็จะมีด้านที่เป็นแบบเงาแบบนี้นะคะ กับหน้าที่แบบเป็นแบบหยาบนะคะ ให้เราเอาหน้าหยาบนะคะ วางหงายขึ้นนะคะ จากนั้นก็นำหมูนะคะ ที่เราทำการหมักไว้แล้วนะคะ วางเรียงเลยได้เลยค่ะ หลังจากที่เราวางหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะห่อกันเลยนะคะ ม้วนได้เลยค่ะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูสุกเขาจะ ขยายอีกนะคะ หลังจากเราม้วนนะคะ แล้วเราก็เหลือไว้นะคะ จากนั้นเราก็นำแปรงนะคะ มาจุ่มน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ทา เพื่อที่ให้สาหร่ายนะคะ ติด ดีนะคะ ตอนนึ่งอะค่ะ เขาจะได้ไม่หลุด จากนั้นเราก็พับไปเลยค่ะ แล้วก็สามารถจัดทรงนะคะได้ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ 1 อันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการหั่นนะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็แบ่งอีกนะคะ ค่อยๆเฉือนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเอาไข่แดงเค็มนะคะ มาวางแปะด้านหน้าได้เลยนะคะ กดลงไปด้วยนะคะ ไข่แดงเค็มนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ วางไปเลยนะคะ หลังจากที่วางไข่แดงเค็มเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำลง ที่นึ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้นเราก็วาง หมูห่อสาหร่ายนะคะ หรือว่าขนมจีบคีโตของเรานะคะ ลงนึ่งได้เลยค่ะ เราจะนึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ๊กโฉ่วกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่านะคะ ซีอิ๊ว แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนจากน้ำส้มสายชูนะคะ เป็นน้ำแอปเปิลไซเดอร์ก็ได้นะคะ เราก็จะเทน้ำส้มสายชูนะคะ ลงไปในถ้วยของซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ น้ำเปล่าค่ะ จากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาตินะคะให้ออกเปรี้ยวนำนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็มาเปิดเลยนะคะ นำออกจากเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ วางเรียงได้เลยนะคะ